เดี๋ยวด่วนพิเศษ 40 จะรอหลีกกับขบวน 37 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่40รับส่งผู้โดยสารจากสถานี สุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสุไหงโกลก สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่40ที่จอดในชานชาลาที่2เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
ได้ข่าวว่าขบวน 37 จะหยุดวิ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูข่าวอีกทีนะครับ รอการ confirm ครับ
เดี๋ยวปลาเรียกได้เลยนะจ๊ะ10 บาทจ้า
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
จริงนะครับ น่ารักเรา ไก่ทอดไก่ทอด เดี๋ยวไก่ทอดครับไก่ทอด ไก่ทอดข้าวเหนียวครับไก่ทอด ข้าวเหนียวไก่ทอดครับไก่ทอด ไก่ข้าวเหนียวจ้าไก่ทอด